จัดโต๊ะง่ายๆแบบนี้ ทำยังไง ไปดูวิธีการทำกันได้เลยนะคะ
ก็วิธีการทำนะคะ จัดโต๊ะให้เป็นกลมล้อมรอบแบบนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นเนี่ยให้เราเตรียมโต๊ะหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็เก้าอี้หนึ่งชุดนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรามาคลิกที่เก้าอี้ได้เลยนะ แล้วก็ใช้เครื่องมือ move นะคะ หรือว่ากด W ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะ หลังจากนั้นมาที่ Top View เลยกด T นะคะ แล้วก็มาที่ตรงเครื่องมือตรงนี้นะ แล้วก็มาที่ตรงนี้แถบแรกเลยนะคะ คลิกให้ขึ้นสีฟ้าแบบนี้ เมื่อคลิกแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็จะมีลูกศรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็ให้เราเนี่ยเลื่อนลูกศรเนี่ยมาอยู่ตำแหน่งตรงกลางโต๊ะได้เลยนะคะ ก็กะดู ให้มันได้จุดกึ่งกลางสักประมาณนี้นะคะ อ่า พอได้แบบนี้แล้วนะ ให้เรากดออกตรงนี้ได้เลย คลิกออกนะคะ ตัวลูกศรเนี่ยมันก็จะเลื่อนตำแหน่งมาอยู่ที่กลางโต๊ะแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวกด เอฟ สาม นะ อ่า พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาที่ Tool นะคะ ด้านบนนะ แล้วก็เลือก Array ตรงนี้ได้เลย อ่า มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้นะคะ ทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยให้เรามาคลิกที่ตรง Preview ตรงนี้ก่อน อ่า พอคลิกแล้วเนี่ยมันก็จะทำการแสดงโชว์เวลาเราปรับเลื่อนต่างๆเนี่ยมันก็จะโชว์อยู่ใน Viewport ให้นะคะ แล้วก็อ่ามาที่ตรงเขาตรงนี้ตัวนี้นะคะ เราสามารถกำหนดตัวเก้าอี้ได้ว่าเราต้องการเก้าอี้กี่ตัวกี่ชุดนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองสักแปด อ่าพอใส่แปดแล้วเนี่ยต่อไปนะคะ ให้มาที่ตรงแถบ Rotate ตรงนี้ได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับระยะการหมุนนะคะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มใส่สัก อ่า สี่สิบห้า อ่า พอ สี่สิบห้า แล้วเนี่ย มันก็จะหมุนให้เราแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็สามารถเพิ่มลดตัวเก้าอี้ลงได้นะคะ ถ้าเราอยากให้เหลือ หก นะคะ เราก็ใส่ หก ไปได้เลย อ่า พอ หก แบบนี้มันก็จะลดตัวเก้าอี้ไปให้เรา สอง ตัวนะคะ ทีนี้เราก็มาเพิ่มตรงนี้ได้เลย จาก สี่สิบห้า เดี๋ยวเราลองเพิ่มสัก ห้าสิบห้า มันก็จะเป็นการหมุนตัวเก้าอี้เนี่ยเข้าไปนะคะ ก็เรากำหนดค่อยๆกำหนดนะคะ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า แล้วก็ดูระยะที่มันเหมาะสมที่ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็คือ หกสิบ นะ ก็คิดว่าระยะก็เหมาะสมนะคะ ทีนี้เราก็กดโอเคได้เลยนะ เราก็จะได้การจัดโต๊ะแบบง่ายๆแล้วนะคะ ไม่ต้องมาปรับเลื่อนหมุนเองนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะใช้เวลานานนะ โอเคเรียบร้อยนะคะ ก็ไปปรับใช้กันได้เลยนะคะ